นี่คือแอมป์จิ๋วที่ให้เสียงคนร้องใสๆ รายละเอียดเครื่องดนตรีดี เสียงเบสนุ่มแน่นที่สำคัญเลยคือว่ากำลังขับเยอะมาก โดยแอมป์จิ๋วตัวนี้ก็จะเป็นแอมป์จิ๋วรุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Wuzhi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK AS212G โดย AS212G เขาก็จะเป็นรุ่นอัปเกรดมาจากตัวรุ่น 1G รุ่นแรกนะครับผม โดย 2G เขาก็จะเพิ่มฟังก์ชันลูกเล่นขึ้นมา แต่ว่ายังคงคุณภาพเสียงไว้เด่นเหมือนเดิมครับสำหรับแอมป์จิ๋วตัว 2G ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีราคาขายอยู่ที่ตัวละประมาณ 1,400 บาทนะครับ ก็จะมีราคาที่สูงกว่าตัวเก่าประมาณสัก 200 บาทเองนะครับผมแต่ว่าลูกเล่นที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถือว่าเด่นมากๆครับสำหรับลูกเล่นที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นใน2ตัวระบบ TWS นะครับผมแอมป์จิ๋วตัวนี้รองรับระบบ TWS หรือว่า True Wireless Stereo นะครับคุณสามารถซื้อแอมป์จิ๋ว ZK AS212G มา 2 เครื่อง แล้วก็มาเชื่อมต่อ TWS หากัน แล้วก็สามารถเล่นเพลงผ่านมือถือเครื่องเดียวได้นะครับ มันก็ทำให้เสียงเพลงออกตัวแอมป์ทั้ง 2 ตัวนะครับผมแล้วก็อีกลูกเล่นนะครับผมก็จะมีในส่วนตัวช่องต่ออุปกรณ์เสริมครับคุณสามารถต่ออุปกรณ์เสริมเช่นพวกปรีไมค์ปรีโทนหรือว่าบลูทูธแยกได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนตัวช่อง Sub out เอาไปต่อแอมป์จิ๋วขับ sub ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวช่องกันตุ๊บเหมือนตัว ZK Sub 600 เลยนะครับผมถือว่าฟังก์ชันค่อนข้างที่จะล้นเอามากๆนะครับสำหรับกำลังขับของแอมป์จิ๋วเนี่ยเขาก็จะมีกำลังขับรวมอยู่ที่ 790 วัตต์นะครับเป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.1 Channel ถ้าหากว่าจะแยกเป็นกำลังต่อละ Channel ก็จะอยู่ที่ RL ข้างละ 220 วัตต์อยู่ที่โหลด 4 โอห์มแล้วก็ซับวูเฟอร์อยู่ที่ 350 วัตต์อยู่ที่โหลด 2 โอห์มครับสำหรับน้ำเสียงคุณก็ไปฟังตามนี้ได้เลยครับผม
เอ้ยโอ้นี่น้องแม่ทองพันช่าง ที่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอ พี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปอง ผมผ้าไตร
สำหรับน้ำเสียงของแอมป์จิ๋ว ZK AS212G ก็ยังคงถือว่าเด็ดเหมือนเดิมนะครับผมเขาก็จะให้เสียงคนร้องที่ค่อนข้างใสเคลียร์รายละเอียดเครื่องดนตรีดีที่สำคัญเลยคือว่าเสียงเบสของเขามันจะเป็นเบสที่ค่อนข้างไพเราะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเสียงเบสที่ค่อนข้างนุ่มแน่นฟังเพราะก็ได้ฟังสนุกก็ดีครับถ้าหากว่าใครสนใจแอมป์จิ๋วตัวนี้อยู่ก็จัดได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมเสียงยังคงเพราะเหมือนตัวแรกเลยแต่ว่าเพิ่มเติมก็จะได้ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้ครับผม